อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อม บอร์ดจีนนะครับและตระกูลออฟกิตนะครับเป็น standalone ทั้งหลายแหล่นะครับ หกเจ็ดแปดเครื่องนะครับต้องให้เสร็จ ภายในวันนี้พรุ่งนี้แหละวันหนึ่งสองวันนะครับต้องเคลียร์พวกนี้ให้ออกให้เสร็จนะครับสำหรับคนที่ส่งมาก่อนแล้วอาการที่ผมซ่อมยังยังไม่เสร็จนะครับหรือว่าเครื่องที่ปิดจ็อบปิดงานยังไม่ได้ก็ ต้องขออภัยในความล่าช้านะครับขอ อนุญาตนะครับข้ามมาเคลียร์ของพวกนี้ออกให้เสร็จซะก่อนนะครับก็ใช้เวลาไม่นานเนี่ยนะครับคืนนี้ก็คงจะ หมดไปแล้วครึ่งตัวนะครับพรุ่งนี้อีกครึ่งวันก็คงจะ เสร็จทั้งหมดนะครับแล้วผมจะมาต่องานที่ทำไว้นะครับผมจะมาซ่อมต่อให้มันเสร็จนะครับสำหรับลูกค้าที่ผมแจ้งว่า ซ่อมยังไม่จบนะครับมีอยู่ สองสามตัวนะครับอาการ บางตัวนะครับอาการซ้อนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำยากเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต ลัดคิวซ่อมเคลียร์ของพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับของเต็มร้านเลยขออนุญาตเคลียร์คิวก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมตามแก้คืนให้ได้นะครับ ลูกค้าที่ผมยังซ่อมไม่จบเนาะ อ่ายังไงก็ขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวตาม เก็บงานให้ครบทุกคนนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่างานพวกนี้ก็ มันซ่อมไม่ยากอะไรไม่ลึกลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นแล้วก็เคลียร์ของตัวเล็กตัวน้อยออกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับ ที บี อี อยู่สองตัวนะครับ ที บี อี สี่พัน ที บี อี สามพัน แล้วก็ตระกูล SUOER นู่นนี่นั่นนะครับ อ่าอันนี้ก็อ่ะเอ่ยชื่อได้ไม่เป็นไรเพราะว่าใช้กัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าก็ยังไงก็นะครับ ก็ขออนุญาตเบรกไว้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าคนที่ผมซ่อมยัง ยังไม่จบนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับนี่ตอนนี้ อย่างที่เห็นนะ ก็ นี่ เพียบเลยนะครับยังไม่จบ นะยังไม่ใช่ยังไม่จบเอ่อเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้คือรอคิวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตเคลียร์งานตัวที่ ง่ายๆหรือว่าตัวที่ซ่อมเสร็จเร็วๆขออนุญาตเคลียร์ออกก่อนส่วนตระกูลไฮบริดนะครับตามคิวนะครับผมส่งมาก็ตามคิวเลยนะครับส่วนไฮบริดนะครับมีเครื่องสองเครื่องที่ยังเคลียร์ไม่จบก็เดี๋ยวตามเคลียร์ให้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับยังไงก็ขออนุญาตก่อนนะครับผมอ่าวันนี้พรุ่งนี้ก็เคลียร์เสร็จแล้วก็มาซ่อมตามคิวกันอ่าต่อไปนะครับ โอเคนะครับนี่ลูกค้าที่ส่งมาก็ใจเย็นๆนะครับผมช่างทำงานคนเดียวนะครับไม่มีลูกน้องทำงานกับแฟนเนาะแฟนเป็นแผนก พับ แผนกแพ็คแผนกส่งและติดต่อลูกค้านะผมช่างซ่อมคนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ถ้าช้านิดหน่อยก็ขออภัยนะครับผม โอเคทีนี้ก็กลับมาลุยงานกันต่อนะครับชุดนี้ถ้าไม่เสร็จคืนนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเอาให้เสร็จทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ